เอาสวัสดีครับทุกคนตอนนี้เราก็กลับมาอยู่ในเกม How to Date an Entity นะจาก part ที่แล้วการpart ที่แล้วได้จะไม่ผิดเหมือนเรานั้นได้ทำอาหารเมนูโปรดของนางใช่ไหมไอ้ Honey Toast อะไรอย่างเงี้ยเออแล้วก็ได้รู้ว่าความเป็นจริงแล้วนั้นนางคืออะไร นั้นเราก็เรียกนางว่าปริศนาสิ่งปริศนา X ละกันเออสิ่งที่ไม่สามารถระบุได้เป็นหลายๆอย่างอ่ะเออนางนั้นเป็นได้ทั้งหลายๆอย่างอ่ะหลายๆสิ่งด้วย <laughs> ก็นิยามนางไม่ถูกอ่ะ <laughs> อารมณ์เหมือน SCP ประมาณนั้น มาดูดิว่าต่อจากคราวที่แล้วมันกี่โมงแล้ววะในเกมโอ้ยเลยเที่ยงคืนนะฮะเลยเที่ยงคืน เลยเที่ยงคืนแล้วไงคือจะให้เรานอนหรือว่าทำอะไร อือฮึไอ้นี้ก็ช่วยไม่ได้อะไรแล้ว เออ มันไอ้นั่นมันยังมีอะไรมาส่งถึงเราอีกไหมก็ไม่มีอะไรเพิ่มเติมแล้วนี่ว่า อือฮึจากอันนี้มันก็ไม่มีอะไรเพิ่มเติมแล้วก็แค่ เหมือนพวกฝ่ายนักวิจัยแค่จะมาบอกว่าให้เราบอกไปว่าพ่อแม่ของเรานั้นจะมาเป็นโอกาสสุดท้ายแล้วอะไรประมาณนั้นน่ะ ไม่รู้อะ มันมีอะไรต่างจากเดิมไหมเนี่ย ไม่มีอะไรแล้วจริงๆ ไม่ดูทีวีแล้วแล้วเราทำอะไรอะต้องคุยกับนางใช่ไหม ด้านบนเราขึ้นไปทำอะไรได้ ไม่ขึ้นแต่แปลว่าน่าจะให้คุยกับนางต่ออะเออ อะฮะฉันได้ให้ตุ๊กตากับนางแล้วใช่ๆๆอะแม่นางขอคุยด้วยกันหน่อยสิ อะฮะฉันไม่เหลืออะไรให้เธอนั้นเพลิดเพลินแล้วไม่มีอะไร entertain นางแล้ว แล้วทำไงต่อ เฮ้ย อ๋อใช่ฉันเกือบลืมเรื่องมีดไปเลยล่ะอุ๊ยมีดที่เราเก็บเอาไว้จาก part ก่อนน่ะเออทำไมอะเราเก็บมีดไว้แล้ว มันจะเอาไปทำอะไรได้วะ ฉันควรจะใช้มันไหมอืม อืม ขอย้อนกลับขอย้อนขอ save หน่อยอยากรู้ว่าระหว่างใช้กับไม่ใช้มันจะต่างกันยังไง อืม อือฮึโอเค เราลองแบบ ใช้เลยแล้วกันถ้าใช้แล้วเราจะเอาอะไรไปสู้เอามีดไปนี่เหรอเราคงโดนแม่นางสวนกลับโดนด้วยการแบบเขมือบหัวพอดี <laughs> นี่เป็นโอกาสสุดท้ายของฉัน ไม่เช่นนั้นฉันคงต้องตายแน่ๆ อืมฉันหวังว่ามันจะออกมาดีนะอะฮะ อืม เฮ้ยแม่นางฮ่าฮ่า อือฮึเกิดอะไรขึ้นเหรอ อะฮะ อะฮะให้อยู่เหรออยู่เฉยๆเหรออืม อุ๊ย <laughs> ถอยไปนะฉันมีมีด <laughs> แม่น่ากลัวเหลือเกิน นางเป็นอมตะหรือเปล่าวะอยากรู้ว่ะต่อให้เราแทงนางไปแล้ว ส่วนไหนของนางคือหัวใจวะอยากรู้อะตอนที่นางแบบแปลงร่างเป็นไอ้นั่นอะแม่งปากยาวยันลำไส้เลย อืม อ๋อเอาล่ะคุณคิดจริงๆเหรอว่ามันจะใช้ได้ผลกับฉันน่ะเออนั่นดิ ไม่รู้อะไม่ลองก็ไม่รู้อะจริงไหมทุกคน ฉันแค่จะปกป้องตัวเองอะอ่าฮะ ปกป้องตัวเอง <tsk> เขาไม่น่ารอดอะ <laughs> วางมันลงนะที่รัก ฉันจะจัดการทุกอย่างเอง เธอไม่ต้องขยับนิ้วเลย เฮ้ย หมายความว่ายังไง อือฮึ ฉันสัญญานะ อือฮึ โอเค แล้วเราจะทำยังไงเนี่ย <chuckles> แน่นอน ฉันจะไม่โกหกคุณหรอกนะที่รัก อ่าฮะ อุ้ย แม่นาง แม่นางมันยั่วเราอะ ถ้านางมั่นใจขนาดนี้ แปลว่ามีดมันคงไม่ได้ใช้ <chuckles> มันคงใช้ไม่ได้ผลนะ ดูนางเขาแบบท้าเราขนาดเนี้ย ฉันสามารถทำทุกสิ่งเพื่อเธอได้นะ เอ้ย ป้า แล้วต่อให้แทงไป น่าจะตายจริงๆหรือเปล่าไม่รู้เลยนะ แค่วางของมีคมนั้นลงซะ ฉันขออะไรคุณมากเกินไปหรือเปล่า อย่าเข้ามาใกล้นะ เอ้ย อย่านะแม่นาง นางไม่กลัวมีดเลยเออ เวนเอ้ย ต่อจากนี้ฉันจะทำไงดีล่ะ นั่นสิ ตัวฉัน แปลว่านางคงไม่กลัวมีดจริงๆ ฉันควรวางมีดลงจริงๆหรอ อ่าฮะ เอ้ย แม่ง แล้วถ้าเรายังดื้อดึงอะ ไหนๆก็มาแบบเราโชว์ควักอาวุธลับของเราออกมาแล้ว เราเลือกที่จะไม่วาง โอ้ แล้วคุณจะทำอะไรล่ะ เดี๋ยวจะได้รู้แล้ว นี่ไง แล้วไงต่อ <chuckles> แล้วไงต่อ ฉันแทงเธอ แล้วไงแทง แต่ดูนางไม่รู้สึกทุกข์ร้อนอะไรเลยนะ แปลว่าหัวใจไม่ได้อยู่ตรงนั้น หรือว่าฆ่าไม่ตายวะ โห คุณนี่กล้าหาญกว่าที่ฉันคิดนะ แต่ อุ้ย โอ้ มุมนี้มันช่างแจ่มจริงๆนะทุกคน ฮะ ยูทูบมันคงไม่นี่กูหรอกเนาะ ภาพปิดไอ้มีดปักขนาดนี้นะ <chuckles> อุ้ย ไอ้ยา เฮ้ยเหี้ยมันกินมีดเข้าไปเลยเว้ยเฮ้ย โอ้โห เป็นตาแซ่บแท้ อ่ะฮะ โอเคทุกคน ถึงคราวที่เราจะต้องตายแล้วล่ะ เราไม่เหลืออาวุธป้องกันตัวแล้ว โอ้ที่รัก แทงฉันแล้วเหรอ นี่คือการกระทำอันยิ่งใหญ่ของเธอเลยนะ เฮ้ย คุณไม่เก่งเรื่องทำให้ฉันเพลิดเพลินเลยนะ ขอโทษนะแม่นางพอดีเป็นคน entertain ไม่ค่อยเก่งอะดิ แต่คุณทำให้ฉันประหลาดใจด้วยการทำสิ่งนี้นะ เฮ้ย แน่นอน <chuckles> ถือเป็นคำชมแล้วกัน ก่อนกูตาย <chuckles> ฉันควรทำอะไรบางอย่างที่พิเศษสำหรับคุณนะ อุ้ย อืม อืมแซ่บหลาย <laughs> ดูทรง โอ้ฉันคิดออกแล้วไอ้ยา แต่จะให้คุณเหมือนกัน อ่าฮะ เฮ้ย เสียงเมื่อกี้นางเอามีดมาแทงเราเหรอ อ่ะนางเอามีดของเรามาแทงเราอีกทีอะทุกคน อ่า คือเราโดนแทง คุณคิดยังไงกับของขวัญชิ้นนี้บ้างล่ะ โอ้จะเป็นของขวัญที่เจ็บจี๊ด แล้วเราก็ตายเลยใช่ไหมเนี่ย มีดที่เธอขว้างมาทิ่มแทงหัวใจของคุณ คุณล้มลงทันที โอ้ การตัดสินใจที่แย่ของคุณทำให้คุณต้องเผชิญกับโศกวินาศกรรมนี้ ว้าย อุ้ย อ่ะฮะ ending 9 9/10 โอ้โห มี 10 ending เออ กูเครียดเลย อันนี้ฉากจบที่9ด้วย เออ โอเคครับทุกคน เดี๋ยวเราย้อนกลับไป อีกฉากจบหนึ่งเลยกัน โห แปลว่าอย่างนี้เราก็ต้องเริ่มต้นใหม่เลยดิ ถ้าอยากเก็บ ยังไงดีอะ ฉากจบทั้งหมดนี้เราต้องไล่ตั้งแต่แรกเลยใช่ไหมเนี่ย โอ้โห ช่างมาเถอะ เราเอาเท่าที่เราทำได้แล้วกัน ขอแสดงความยินดีด้วย คุณได้ปลดล็อกตอนจบที่แย่ของ The Stabbing ว้า โอเค เราปลดล็อกฉากจบ ขอให้โชคดีในครั้งถัดไป แน่นอน โอ้ย แล้วเรา แล้วไอ้เราก็ไม่ได้เซฟแบบเป็นช็อตๆด้วย โอ้แล้ว10ฉากจบ เราได้ไปแล้ว1ฉากจบ อ่ะ เดี๋ยวเราเอาเท่าที่เราจำได้แล้วกันว่าตรงไหนมีอะไรบ้าง เออ ใช่ แล้วที่บอกว่าเรานั้นต้องไปบอกว่าพ่อแม่ของเรานั้นรอเราอยู่ นั่นก็เป็นอีกฉากจบหนึ่งละมั้ง เออ เดี๋ยวเราย้อนกลับไปก่อน เมื่อกี้เราเลือกที่จะไม่วางใช่ไหม แล้วถ้าเกิดคราวเนี้ยเราเลือกที่จะวางอ่ะ เออ โอเค ทุกคน ตอนนี้ผมได้ มาถึงตรงที่แม่นางครูบอกให้เราวางมีดลง เมื่อกี้เราตอบไม่ใช่ไหม แต่ถ้าเราตอบใช่อะ ถ้าเกิดเราเลือกที่จะยอมวางมีดลง ดูดิ ถ้าเราแบบยอมใจอ่อน คุณสัญญาแล้วนะ อ่าฮะ สัญญาแล้วนะ แม่นางจะไม่ทำอะไรเราอะ ฉันสัญญา แม่นางใส่ชุดไซอะไรวะเนี่ย สัญญาจะไม่ฆ่ากูแล้วนะ <laughs> งั้นนั่นหมายความว่าคุณจะไม่ฆ่าฉันใช่ไหม อ่าฮะ ใช่ จะพูดแบบนั้นก็ได้ เอ้ย เฮ้ย แม่นาง แค่ไปโดนนางฆ่าแล้วก็โอเคแล้ว <laughs> ณ ตอนนี้อะนะ <laughs> ในอนาคตไม่รู้ นางเป็นคนที่เกลียดการโกหกด้วย นางน่าจะพูดจริงแหละ ฉันคิดว่าวันนี้ฉันจะต้องตายซะอีก ถ้าเป็นข่าวดีอะไรอย่างนี้ อ่าฮะ ครับ โอ้ย เฮีย จับสแกร์กู กูโดนตอแหล <laughs> เราไม่น่าไว้ใจอีนางงูพิษนี่เลย นี่มันไม่ได้ทำเลย นะ เราโดนมันเขมือบหรือว่าเราโดนทำให้มันตกหรือว่าเราโดนตกใจเนี่ย โอ้ที่รักความยุติธรรมเป็นแนวคิดของมนุษย์นะอุ้ย เหี้ยเราโดนเล่นลิ้น และมนุษย์มักชอบแสร้งทำเป็นว่าตัวเองนั้นยุติธรรมแต่กลับทำในสิ่งที่ตรงกันข้าม Jesus สุดท้ายฉากจบอันนี้เราก็ตายอยู่ดีใช่ไหมเนี่ยแต่ฉันก็ไม่ได้โกหกนะคุณจะมีชีวิตตลอดไป หมายความว่ากูจะเป็นส่วนหนึ่งของนางอะไรอย่างงี้เหรอ คือกูไม่ตายคือไงจะให้กูแปลสภาพเป็นอย่างงี้หรือว่ากินกูเข้าไปเป็นสารอาหารของนางหรือว่ายังไง หืม คุณหมายความว่ายังไงน่ะใช่ What do you mean แม่นางคุณหมายความว่าไงเนี่ย อ่าฮะ ฉันจะปลอบใจเธอเองที่รัก ฉันจะเป็นเพื่อนชั่วนิรันดร์ของคุณเอง มันจะทำอะไรเราอะทุกคน มันจะทำอะไรกับเรา อืม ไม่รู้เนาะ อุ้ย หืมนึกว่าจะเอาตูดมาถู <laughs> เฮ้ยตกใจเลยอยู่ดีก็เปลี่ยนมุม อย่ากังวลไปเลย นั่งโซฟาได้เลย นั่งก็นั่ง เว้ย ฉันจะทำมันเบาๆนะเฮ้ย จะทำอะไรกับเรา ร่างกายของคุณหายไปแล้วตอนนี้คุณเป็นเพียงแค่สมองในกะโหลกศีรษะไม่สามารถตายได้ไม่สามารถเคลื่อนไหวได้โอ้ยนี่มันแย่กว่าที่กูตายอีกแม่งอย่างมันก็เท่ากับกูตายทั้งเป็นแล้วนี่ คุณไม่มีปากและคุณก็กรีดร้องเว้ยแม่ โอ้ยเฮ้ยอันนี้ไง8/10กะโหลกศีรษะ อันนี้มันบ้านกูแท้ๆนางมาครองบ้านกูแล้วทุกคน โอ้โหแล้วเราอันนี้คือบอกว่าเราจะมีชีวิตอยู่ชั่วนิรันดร์คือเท่ากับว่าอย่างนี้แล้วกูจะตายไหมเนี่ยคือกูไม่ตายเหรอในสภาพอย่างเงี้ยนางแม่นางทำอะไรกับกูเนี่ย เอ้ย อย่างนี้คือปล่อยกูตายอย่างดีกว่าอีกนะเนี่ย เธอเป็นคนโกหกฉันเป็นผู้หญิงที่เลวร้ายจริงๆแมน ลองแทงเธอด้วยมีดดูไหม ไม่อ่ะพอดีเพิ่งทำไปเมื่อฉากจบแรกเลย เพิ่งไปทำมาในอีกหลูดเมื่อกี้แล้วกูก็ตายอย่างน่าเวทนา โอเค ถ้าเกิดเราเลือกที่ไม่จะหยิบไม่หยิบมีดตั้งแต่แรกล่ะ เดี๋ยวผมจะข้ามไปเลยแล้วกัน นี่เราเลือกที่จะไม่แล้วกันน่าเป็นความคิดที่แย่โอเค ดูดิต่อให้เรามีมีดอยู่กับตัวแต่เราเลือกที่จะไม่ใช้เอามาใช้คู่ดูดิว่ามันจะมีอะไรต่างไหม ฉันคิดว่ามันจะดีกว่าถ้าให้เธอช่วยฉันเอง ใช่ไหม <laughs> ไม่รู้อย่ามาถามกูเลยกูก็ no idea เหมือนกันนะ <laughs> อุ้ย แม่หน้าบึ้งเทีย ฉันคิดว่าฉันไม่ได้ทำอะไรให้เธอพอใจมากพอนะ อุ้ย แม่นางหน้าบึ้งเชียสุดท้ายฉากจบนี้กูก็จะตายอีกใช่ไหมเนี่ย ตอนนี้เธอได้สูญเสีย อ๋อ ไอ้นั่นน่ะ ไอ้ที่วัด ไอ้ขวามือของเธอไปหมดแล้ว ไอ้ที่มันเป็นไอ้แต้มสีชมพูใช่ เพิ่งสังเกตเหมือนกันน่ะ บางทีฉันควร พยายามไม่หนักกว่านี้ โอเค พยายามหนักไปจะได้อะไรวะเนี่ย เฮ้ย รู้ไหม ฉันมาที่นี่เพราะหวังอะไรบางอย่าง จริงๆนะ อะไรก็ได้ หวังอะไรอ่ะ หวังที่จะได้แดกกูเหรอ แต่คุณล่ะ คุณดูเหนื่อยมากเลยนะ แมน แกระแวงไม่ให้กูโดนแดกกูก็เหนื่อยแล้วนะ ฉันไม่ได้ตั้งใจนะ ไม่คุ้มเลยที่จะโกรธ คุณจัดการให้มันน่าเบื่อขนาดนี้ได้ยังไงล่ะ โอ้ย แม่นาง คิดว่าคนที่ไม่มีเพื่อนแบบกูที่เป็นฮิคิโคโมริที่เกาะกินแม่มาตลอดทั้งชีวิต รู้จักไอ้คำว่า entertain ผู้อื่นด้วยเออ อย่างนั้นแปลว่านางนี่แบบมาหาผิดคนตั้งแต่แรกแล้วล่ะ <laughs> อย่างน้อยคุณก็ควรลอง แต่ไม่ คุณนั่งเฉยๆ และทำให้ฉันเสียเวลา เฮ้อ แดกกูก็แดกไปเลย ได้โปรดให้ฉันน่ะ โดนอะไรอีกอะ กูตายอีกแล้ว ไม่ เราเสร็จธุระกับที่นี่แล้ว ว้า อ๋อ ยัง อ๋อ บาย เอ้ย มีแต่ตายกับตายรอกูอยู่ อื้อหือ อันนี้คือภาพสุดท้ายที่กูเห็นสินะ เธอหายไปอย่างไร้ร่องรอย แต่ความเงียบกลับทำให้รู้สึกหนักอึ้งราวกับว่าเธอยังอยู่ อุ้ย โอ้ ฉากจบที่4เลยเหรอ เท่ากับว่าแต่ฉากจบนี้เราก็ไม่ได้ตายใช่ไหม ก็คือนางปล่อยให้เรามีชีวิตอยู่ใช่ไหม เราไม่ได้ตายอ่ะ แต่แค่นางหายไป แต่เรายังรู้สึกเหมือนว่านางยังอยู่เฉยๆอ่ะ คุณจะพบตอนจบที่ดีกว่าได้ถ้าหากคุณเลือกอย่างชาญฉลาด กูโง่เองอะ <laughs> และแน่นอนว่ายังมีตอนจบที่แย่ที่สุดอีกด้วย หากต้องการให้เป็นเช่นนั้น คุณต้องเลือกทุกตัวเลือกที่น่าเบื่อ กล่าวอีกนัยหนึ่งก็คือ ขัดกับคำแนะนำทั้งหมด แต่โหตั้งแต่ต้นจนจบเลยเหรอ แปลว่าเราควรบอกความจริงเรื่องตั้งแต่นักวิทยาศาสตร์เอ่ยอะไรเอ่ย แต่มันก็จะเป็นตอนจบที่น่าเบื่อ ไม่รู้ตอนจบที่น่าเบื่อนี่เราจะตายหรือเปล่านะ <laughs> ไม่รู้ แล้วถ้าเกิดเราเลือก ถ้าเกิดเราไม่มีมีดตั้งแต่ต้นนะ น่าสนใจว่ะ ถ้าเราไม่ได้เก็บมีดมาเลยอะ ไอ้ช้อยนั้นมันยังอยู่ไหม น่าลองนะ ไม่ เราเลือกที่จะไม่เก็บมัน มันเป็นความคิดที่โง่ที่สุดที่ฉันเคยคิดเลย โอ้โห ก็ไม่แน่นะ ถ้าเราไม่พกมันอาจจะมีอะไรที่ต่างจากเดิมไปก็ได้ แต่กว่าจะถึงช็อตที่ต้องใช้นี่คือ เราจะต้องมันจะมีบทสนทนาเปลี่ยนไปหมดเลยไหมหรือว่ามันเปลี่ยนแค่ตอนนี้กับอีกแล้วก็ตอนช่วงจบเลยอะ ถ้าเกิดมันมีเป็นพวกแบบบทสนทนาอะไรแบบเหมือนเดิมอยู่ผมข้ามไปตอนในนั่นเลยแล้วกันนะทุกคนโอเคฉันคิดว่าปืนน่าจะทำอะไรเธอได้นะดังนั้นลืมเรื่อง มินิไปเลยอะฮะต่อให้เป็นคาตานะปืนหรือที่อะไรก็ได้กูว่าก็คงมาทำอะไรนางไม่ได้วะดูทรงนางแม่งกลืนเข้าไปเลย อืม เอาล่ะทุกคนอันนี้ก็เป็นน่าจะเป็นอีกฉากจบแล้วที่เราต้องทำตาม ไอใบที่พวกนักวิทยาศาสตร์มันส่งมาให้เราอะ ก็คือถ้าเราไม่เก็บมีดอะเออมันจะมีประโยคนี้ขึ้นมาก็คือเราต้องทำตามสิ่งที่ นักวิทยาศาสตร์ต้องการก็คือควรบอกความจริงที่เอ๊ยควรหลอกนางว่า พ่อแม่ของเรานั้นกำลังจะมาอะไรอย่างเงี้ยเออ มาดูกันถ้าเกิดเราทำตามมันเนี่ยแต่มันมี choice อีกไงว่าระหว่างบอกตามสิ่งที่ในใบบอกกับปฏิเสธอะมันจะต่างกันแค่ไหนเราลองมาตอบไอ้นี่แล้วกัน เนี่ยว่าพ่อแม่ของเรากำลังจะมา เฮ้ยแม่นางอะฮะเกิดอะไรขึ้นเหรอ อะฮะฉันคิดว่าคุณไม่ควรอยู่ที่นี่นะอะฮะเออ อืม หืมทำไมไม่ล่ะ นี่ไงพ่อแม่ของคุณกำลังรออยู่ใช่ไหม อ่าฮะทำไมถึงรู้ล่ะเรายังไม่ได้บอกเลยนะเออนี่ไงทำไมมันถึงรู้วะ นางอ่านหนังสือไม่ออกไม่ใช่เหรอ หรือว่านางอ่านใจเราได้ถ้าอ่านใจได้นี่คือเกมเลยนะ คุณรู้ได้ยังไงน่ะ เออทำไมถึงรู้ล่ะนั่นไง ฉันแค่แกล้งทำเป็นว่าฉันอ่านหนังสือไม่ออกนะเหี้ยกูเกมนักวิทยาศาสตร์โดนหลอกกูก็โดนหลอกอีกตอนนึง กูตายแล้วสินะ เอ้ยแม่งตกลงไอ้ใบที่เราทำตามมันแหละตอนนี้แม่งก็ไม่ได้ช่วยเราเลย คุณน่ะโคตรน่าเบื่ออุ้ยแม่ กูจะตายแล้วสินะ ฉันกลัวว่าเวลาเล่นจะหมดลงแล้วนะ โอเคเวลากูก็จบลงด้วยแล้วสินะ บาย อุ้ย แม่งนางนี่เป็นอะไรกับการที่ต้องเหลือแต่หัวกะโหลกเราเนี่ย ในตอนเช้าตำรวจได้รับแจ้งจากประชาชนเรื่องกลิ่นเหม็นจากบ้านของเพื่อนบ้านอ๋อก็คือบ้านกูสินะ พบศพอยู่ในสภาพที่ไม่อาจบรรยายได้Jesus ฉันคิดว่าเธอน่าจะสนุกกว่าเฮ้ย สนุกแหละเล่นกับกูอย่างเงี้ย เอ้ย อ๋อฉากจบ2สวย เราปลดล็อกกี่ฉากจบแล้วนะ มี9 8 4 2โอเค ก็แค่แมลง มันจะจบลงดีกว่าถ้าคุณเลือกที่ดีกว่านี้ โอเคทุกคน แม่งจากที่เราเลือกไปนะว่า พ่อแม่เราจะมา แล้วนางดันรู้อีกก็คือนางแกล้งคือโหนางแม่งฉลาดเอาเรื่องนะคือแกล้งว่าอ่านหนังสือไม่ออกแต่ความเป็นจริงแล้วแม่ง อ่านมาแต่ต้นเลยนี่ว่า เราลองตอบไม่แล้วกัน แกล้งทำเป็นว่าฉันไม่เห็นสิ่งนั้นอ่าฮะอ๋อหมายถึงไอ้ใบกระดาษนั้นสินะ คิดว่ามันจะช่วยได้วะ ฉันไม่คิดว่าการไว้วางใจใครสักคนที่คุณไม่เคยพบมาก่อนเป็นเรื่องที่ดีก็จริง เพราะดูจากไอ้ที่เราเชื่อ มันก็ทำให้เราตายอยู่ดีอะ <laughs> อ่าฮะโอ้เนี่ยแถบด้านบนหายไปแล้ว อือฮึเธอกินเรียบร้อยแล้วก็เหมือนเดิมแล้วก็คงไม่น่ามีอะไรละอ๋อใช่ๆๆเหมือนฉากจบก่อนเหมือนเราจะเลือกไอ้นี่เนาะอะไรอะดูหนังไอ้เนี่ย หนังโรแมนติกใช่ไหมเอออันนี้เราลองเลือกหนังที่นางชอบดูดิอ่าฮะเราควรจะดูหนังนี่ไงฮาโลวีนแทนแล้วกันเออถ้าเราตอบหนัง robot เออใช่เดี๋ยวค่อยไป อีก choice หนึ่งแล้วกัน แล้วเรื่องผีล่ะเป็นเรื่องเกี่ยวกับชายสวมหน้ากากที่ออกตามหาเหยื่อรายใหม่ทุกๆวันฮาโลวีนน่ะ อ่ะฮะ อุ้ยของชอบนางเลยดูทรงโอ้พระเจ้าคุณพยายามทำให้ฉันกลัวอยู่ใช่ไหม อือหือ มาดูกันเลยดีกว่า มาดูกันเลย ต้องโปรดอดทนรอนะ ฉันหวังว่านี่จะถูกใจเธอนะ ตอนนี้ฉันต้องจัดการกับทีวีก่อนที่เราสามารถรับชมภาพยนตร์ได้อะฮะ ก็คือจัดการกับสัญญาณโอเค ให้เราคลิกๆเหมือนเดิมไม่มีอะไรมาก โอเคฉันซ่อมเสร็จเรียบร้อยบาบาบาเหมือนเดิมเหมือนเดิมกลับมาใช้งานได้ อือฮึ อือฮึ1 ชั่วโมงผ่านไป อืมโอ้น่าสนใจดีนะมนุษย์บางทีก็ฉลาดได้นะแม้ว่าฉันจะเดาตอนจบได้ก่อนที่พวกเขาจะเลือกเสียอีก อุ้ยแม่ อุ้ย โลว่าไงการที่มนุษย์ตอบสนองต่อความกลัวเป็นเรื่องที่น่าพอใจมากเช่นกันใช่ไหม อ่า อันนั้นมันรสนิยมหล่อนเลยล่ะ ฉันชอบมันนะอ๋อดีดีดีชอบก็ดี <laughs> เยี่ยมเลยดีใจที่ได้ยินแบบนั้นนะ อืม โอเค ก็เท่าก็ลองดูแล้วนะ ไม่อยากให้มันเสียเวลาเกินก็คือ ไอ้ที่เราดูหนังเรื่องฮาโลวีนไปอะ สุดท้ายแล้วตอนจบมันก็ไม่ได้มีอะไรต่างไปจากเดิมมากนะทุกคน ก็คือเราจะตายในฉากจบที่4ที่บอกว่าเราไม่สามารถentertain เธอได้มากพอ แล้วนางก็เบื่อ แล้วก็ ฆ่าเราในที่สุด ไม่เชิงฆ่าดิฉากจบที่4เหมือนนางจะหายไปแบบไร้ร่องรอยแต่ อย่างที่ตัวละครเราว่า แต่เหมือนกับว่านางก็ยังอยู่อะ อันนี้เราตอบว่าไม่แล้วกัน อะฮะ ไม่รู้จะเอาอะไรแล้ว เดี๋ยวเรามาดูนี่แล้วกัน <laughs> ลิงตีกับหุ่นยนต์ภาค2 <laughs> นางคงจะไม่ชอบแหละดูทรง แต่ก็ไม่รู้อะเผื่อจะมีตอนจบ ที่มันต่างจากเดิม โอ้ อันนี้เป็นของโปรดของฉันเลยนะลิงตีกับหุ่นยนต์ภาค2 <laughs> F vs Ultimate Roblox 2 <laughs> เป็นผลงานชิ้นเอก คุณจะต้องไม่เชื่อท่าต่อสู้อย่างแน่นอนวิธีที่หุ่นยนต์ทุบเจ็ตแพ็คของลิงนั้นสุดยอดไปเลย ฉันดูมันมาแล้วกว่า10ครั้งน่ะ นางจะชอบเหรอ ของชอบของคุณจริงๆเหรอ โอ้เหี้ยกูทรงกูน่าจะตายอีกแล้วในรูปนี้ คุณจริงจังกับเรื่องนี้เหรอ ก่อนอื่นฉันเกลียดหนังแอคชั่น มันเสียงดังและไร้สาระมาก ว้าย และอย่างที่สอง ใครบ้างที่ดูภาค2ของซีรีส์โดยไม่ดูภาคแรกบ้างล่ะ นี่มัน โอ้โห โคตรขี้เกียจเลย <laughs> เออจริงว่ะ เราดูภาค2โดยที่ไม่ดูภาคแรก แถมเป็นเรื่องแนวหนังที่นางไม่ชอบอยู่แล้วด้วย เดี๋ยวก่อน อะไรนะ แต่ ตายไวด้วยตามฉากจบนี้ ทำให้ฉันประทับใจมากเลย เราจะตายเลยใช่ไหมเนี่ย โอเค ตามสเต็ป อ่าฮะ คุณตาย โอ้ ตายแบบไม่มี ending บอกด้วยอันนี้ อันนี้คือตายอะไร ตายแบบธรรมดาเหรอ ตายแบบโง่ๆเลยอะนะ อันนี้ผมมาตั้งแต่ต้นเลยแล้วกัน เหมือนตอนที่เรานั้นเริ่มทำงานนี้แรกๆนะ ตั้งแต่ที่ได้ยินเสียงใครเคาะประตู เหมือนถ้าเราทำตามที่วิธีบอกก็คือ อย่าสนใจให้อยู่เงียบๆ อ่าฮะ แล้วก็ห้ามขยับห้ามเคลื่อนไหวอะไรอย่างนั้น ที่เราตอบไปเขาก่อนอะไรอย่างงี้ ที่เราถามว่าคุณเป็นใครอะไรอย่างเงี้ย กับอันที่สอง ไปล็อกประตู ถ้าตามหลักแล้วเราควรน่าจะต้องเลือกอันนี้ไหม3อะ อยู่แบบเงียบๆอะ แต่ถ้าเราเดินไปล็อกประตูนางจะแบบบุกเข้ามาเราเลย บุกเข้ามาเลยไหมวะ ไม่รู้วะ ต้องลองดู อือฮึตอนนี้เราทำการล็อกแล้วนะแกรกแกรก คุณล็อกประตูแล้วอ่ะฮะแล้วไงต่อ ฉันรู้ว่าคุณอยู่ในนั้น ไม่ต้องมารู้เลย แต่กูก็ไม่ให้เข้ามาด้วยเข้ามากูตายอย่างเดียวเลย ไม่มีเหตุผลที่จะต้องซ่อนอีกต่อไปนะเอ้ยกูมีเหตุผลมากพอนะแม่นาง ไม่ต้องมายุ่ง <laughs> อุ้ย อันนี้ผมก็คงจะต้องเลือกอันนี้เหมือนเดิมใช่ไหม เลือกเงียบอะ ถ้าเราตอบว่าฉันก็ยังไม่รู้ว่าคุณเป็นใครเดี๋ยวกลัวมันก็จะไป ลูปที่เรา คุยตอบโต้กับนางอีกอะอันนี้เราควรลองเงียบดูดิ เงียบใส่ เฮ้ยทำไมคุณถึงสนนักนะเฮ้ย ไม่ให้เข้าก็คือไม่ให้เข้ากูไม่คุยกูยิง แล้วเด็กดื้อจะได้อะไรนะเอ้ยไม่ต้องมายุ่งกูกูอยู่เงียบๆกูไม่อยากรู้กูไม่อยากคุยด้วย ปล่อยกูไปเถอะ กูเงียบใส่ขนาดนี้แล้วไปเถอะ แน่นอนว่ามันเป็นการลงโทษอุ้ย การลงโทษแบบไหน แมวเฮ้ยอะไรอ่ะ สุดท้ายมันก็บุกเข้าบ้านกูอยู่ดีเหรอ เฮ้ยมึงพังประตูเข้าบ้านเลยเออไอ้นาง แม่มีการล็อกประตูกูกลับด้วยใช่ไหมเมื่อกี้เสียงดังแก๊กเลย แม่ โอเคกูตาย เอ้ย แล้วมันตายแบบมีฉากจบไหมเนี่ยอันเนี้ย มันตายแบบไม่มีฉากจบอันเนี้ย อะไรกันครับเนี่ย มา คราวนี้เราลองแบบอยู่เงียบๆดูดิเราจะไม่ไหวติงอะไรทั้งสิ้นเราจะอยู่แบบเงียบเชียบ อือหือ คุณไม่สามารถซ่อนตัวจากฉันได้นะรู้ไหม แหมทำไมล่ะยะแอบซองเอออย่าบอกนะว่าหล่อนแบบมองทะลุกำแพงได้ล่ะหรือว่าทำได้วะ เงียบใส่คงไม่ใช่ว่าจะพังประตูเข้ามาอีกใช่ไหมเนี่ย น่า เราเงียบต่อแล้วกัน ฮัลโหล ไม่มีใครอยู่จริงๆแม่นางไปเถอะชิว ชิวชิวชิว เอ็มฉันคิดว่าฉันได้ยินเสียงอะไรบางอย่างจากบ้านหลังนี้นะ หูแว่วไปแล้วสงสัยเป็นไอ้ปีเตอร์ตัวนั้นแน่เลยเออ หลอนไปแล้วบางทีฉันแค่อาจจะคิดไปเองใช่เป็นอย่างนั้นแหละแม่นางอย่าเพิ่งพังประตูกูเข้ามานะ เออ คุณได้ยินเสียงใครบางคนเดินออกไป อย่าเพิ่งไหวชิงอย่าเพิ่งขยับนะตัวกู มันอาจจะเป็นแผน ทำให้เราตายใจ อุปะ แม่ ในที่สุดกูเจอฉากจบที่กูไม่ตายแล้ว คืนนี้เป็นคืนที่แปลกประหลาดที่สุดที่คุณเคยพบเจอเลย อุ้ยท้องฟ้าสดใส แปลกประหลาดยิ่งกว่าฝัน ของฉันซะอีกโอเค โชคดีที่ตอนนี้ทุกอย่างผ่านพ้นไปได้แล้ว ไม่มีอะไรจะทำร้ายคุณได้อีกต่อไป เย็ดเค อันนี้คือกูรอดแล้วใช่ไหม อันนี้คือจบแบบ happy ใช่ไหม อย่างน้อยนั่นก็คือสิ่งที่คุณหวัง นั่นคือสิ่งที่กูหวัง แล้วความเป็นจริงล่ะ โอ้นี่ไงฉากหนึ่งจบ คือที่เลวร้ายที่สุด เอ้ยฉากจบหนึ่ง
เอ้ยเอาละครับทุกคนผมก็ขอจบ part นี้ไว้แต่เพียงเท่านี้นะ ไม่ใช่แค่ part ดิผมกะว่าจะจบ ไปเลยแล้วกันขี้เกียจหาฉากจบอื่นเพิ่มแล้ว <laughs> ตัดจบดื้อๆอย่างนี้แหละผมพอใจแล้ว เจอ5ฉากจบ แล้วก็จบแบบ ending เลยแล้วกัน เอาจริงๆนะ คือผมก็ลองแบบหลายหลายแบบแล้วนะ ไม่ว่าจะแบบยังไงดีอะ ลองเกือบทุกๆ choice แล้วมันก็เจอแต่มันก็เจอครบทั้งหมดแค่5แบบอะแต่ผมยังไม่ได้ไปหาดูข้อมูลนะ ยังไม่ได้แบบไปดู YouTube อะไรเงี้ยว่ามันที่เหลือมันต้องเก็บยังไง แต่ก็ ขี้เกียจอะ <laughs> ก็เลยขอจบแบบดื้อๆเลยแล้วกัน ก็เหมือนเดิมนะทุกคน ถ้าใครชอบก็ลืมกดไลค์กดแชร์แล้วกด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปของผมต่อไปนะทุกคน แล้วเราจะเจอกันใหม่ในคลิปถัดไปนะทุกคน Goodbye